หลายท่านเคยอาจประสบปัญหาเวลาที่คุณจะต้องขึ้นไปบนเวทีค่ะ และนั่นอาจจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตของคุณก็ได้ แต่คุณก็พลาดครั้งสำคัญเหล่านั้นค่ะ และนี่คือโอกาสที่คุณจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสโดยการที่คุณมีทักษะในการนำเสนอในที่สาธารณะแบบมืออาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันซันนี่อรพินท์ ธีระตระกูลชัยค่ะ วิทยากรด้าน Energize ผู้ที่จะไปช่วยชาร์จพลังทางคำพูด ให้คุณสามารถนำเสนอได้อย่างมืออาชีพค่ะ หลักสูตร Energized Public Speaking Skill ค่ะ จะช่วยให้คุณสามารถเป็นคนที่พูดต่อหน้าสาธารณะได้ รวมถึงคุณจะมีกลยุทธ์ในการเปิดให้ตื่นเต้น และตรงกลางอยากจะให้ผู้คนติดตาม รวมถึงสุดท้ายค่ะ ผู้คนอยากจะติดต่อคุณหลังจากที่คุณนั้นพูดจบค่ะ ในคลาสนี้นะคะ คุณจะสามารถฝึกในการที่จะพูดในที่สาธารณะ การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถที่จะพูดได้มีประสิทธิภาพ รวมถึงเทคนิคอันทรงพลังค่ะ นั่นคือการที่คุณจะเลือกสื่อต่างๆ รวมถึงการร้อยเรียงเรื่องราวนะคะว่าถ้าคุณจะมีเวลาในจำกัดในการที่จะต้องพูด คุณจะต้องเลือกเนื้อหาประมาณไหนในการที่จะพูดต่อหน้าผู้คนค่ะ หากคุณสนใจในหลักสูตรนี้นะคะ เรามีออกแบบให้ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ ถ้าคุณสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Learning Hub Thailand ค่ะ